ส่วนบรรยากาศการฉีดวัคซีนวันแรกที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามเป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ โดยมีนายชรัตน์ ปุณณศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำทีมเข้าแถว ทีมกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังเข้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรก ตามมาตรการเว้นระยะห่างการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีกลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังเป็นจำนวนมากเดินทางมารับวัคซีน สำหรับจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ โดยรอบนี้ฉีดได้ประมาณ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ คน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน โดยกระจายไป สาม โรงพยาบาลของจังหวัด และจะทยอยฉีดวัคซีนทุกสัปดาห์ตามคิวที่จองไว้ในระบบต่อไป เพื่อลดความเจ็บป่วยรุนแรงนะคะ การเสียชีวิต รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยของภาครัฐ พร้อมกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ